มาค่ะทุกคน การไหว้เจ้าที่ที่บ้านไหว้ยังไงให้สัมฤทธิ์ผล อยู่เย็นเป็นสุข มีแต่โชคดี มีแต่โชคลาภเข้ามานะคะ โบราณถือมากเลยค่ะ เวลาที่เราจะทำอะไรก็ตาม ให้เราบอก ให้เราขออนุญาต ทำตามนี้แล้วคุณจะโชคดีนะคะ ข้าพเจ้าขอเมตตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาง ที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่ พระภูมิเทวา คุณปู่ใหญ่ คุณตาคุณยาย เจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขา ผู้ดูแลพื้นที่แห่งนี้ เจ้าของพื้นที่พระสุธาที่ข้าพเจ้าอยู่อาศัย และค้าขายอยู่ เจ้าของเคหสถานแห่งนี้ แม้แต่ผีบ้านผีเรือนที่อยู่ที่นี่ ข้าพเจ้าขอเมตตาอาศัยในที่ของท่าน และได้โปรดเมตตาเปิดทางให้ข้าพเจ้าได้อยู่ที่นี่อย่างสุขสบาย มีเงินเหลือกิน เหลือใช้ เหลือเก็บ เหลือลงทุน เหลือทำบุญ ทำมาค้าขายคล่อง มีเงินทองไหลเข้ามาอย่างปาฏิหาริย์ ไม่เจ็บไม่จน มีอยู่มีกินตลอดปีตลอดไป ขอให้อยู่ตรงนี้มีแต่ความโชคดีเถิด สาธุ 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 และจุดธูปด้วยนะคะ จุดธูปไหว้เจ้าที่ คือจุดธูปห้าดอกเท่านั้นค่ะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปเป็นธรรมทานด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเคล็ดลับสายมูด้วยนะคะ